ทัวร์บรรยากาศที่นี่กันเลยดีกว่าเนาะพิธีบวงสรวงของเรามีที่ไหนบ้างตรงนี้ก็จะเป็นแท่นพิธีบวงสรวงของเรานะคะ ก็จะเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศเนาะแล้วก็เดี๋ยวข้างหลังเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นทางพี่ๆสื่อมวลชนที่เข้ามาร่วมสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้นจะเป็น backdrop พี่นักเลงที่รักนะคะ โอเค ป่ะเดี๋ยวเราพาไปทัวร์กันดีกว่า ไปเจอบรรยากาศกันข้างนอกกันสักนิดนึงเนาะ โอเค สวัสดีค่ะมา ตอนนี้นะคะ
พี่โดมผู้กำกับ
ใช่ ตอนนี้เราก็อยู่กับ พี่โดมนะคะ แล้วก็พี่นิต้าถ้างั้น
พี่นิต้าทักทายหน่อยค่ะ
ทักทายแฟนคลับนะคะ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่
อันนี้ช่องไหนเนี่ยช่องไหน
สวัสดีค่ะอันนี้ The DND Studio ค่ะไลฟ์สด TikTok นะคะ
สวัสดีค่ะฝากติดตามซีรีส์พี่นักเลงที่รักด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเค
อันนี้ผู้กำกับค่ะ
ค่ะอันนี้ผู้กำกับค่ะผู้กำกับซีรีส์ของเรานะคะ ทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สด TikTok อยู่ค่ะ
สวัสดีครับ ฝากติดตามตะกี้พูดอะไรนะ ฝากติดตามพี่นักเลงที่รักด้วยนะครับ
จำชื่อเรื่องไม่ได้
<laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะพี่โดม
ค่ะ
เราไปต่อกันดีกว่า
ผู้กำกับตัวปลอมหรือเปล่า
ไปห้องแต่งหน้าดิห้องแต่งหน้า
โหพาขึ้นไปเลยเหรอ
ขึ้นไปเลยก็ได้
ขึ้นไปเลยไหม ขึ้นไปเลยนะ ขึ้นไปเลย โอเค สวัสดีทีมงานทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ 691 คนแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ฝากกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รอค่ะแล้วค่ะ ขอให้ปังๆนะคะ สาธุค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอเค ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะในทวิตของ The DND เราได้มีกิจกรรมแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแอดจะแนะนำกิจกรรมอีกทีหนึ่งย้ำกิจกรรมอีกทีนึงนะคะ เพื่อลุ้นรับของรางวัลสุด Exclusive เนาะ ก็คือกติกาเนี่ยง่ายๆเลยค่ะ คือรีบวก for ในทวิตเพจ DND นะคะ แล้วก็ quote ทวิตนี้พร้อมขอ1เหตุผลว่าทำไมถึงต้องดูพี่นักเลงที่รัก และติดแฮชแท็กบวงสรวงพี่นักเลงที่รักค่ะ ก็การประกาศผลรางวัลเนี่ยก็รอติดตามได้ในเพจ DND ได้เลยนะคะ ก็ฝากย้ำกิจกรรมอีกทีนึงเนาะฝากเข้าไปเล่นกิจกรรมกันด้วยนะคะ ก็คือกติกานะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องรีบวก for ในทวิตของ The DND Studio หลังจากนั้นเนี่ยก็ quote ทวิตนี้พร้อมขอ1เหตุผลว่าทำไมถึงต้องดูพี่นักเลงที่รัก และติดแฮชแท็กบวงสรวงพี่นักเลงที่รักค่ะแค่นี้เอง แล้วก็การประกาศรางวัลเนี่ยเดี๋ยวเรารอติดตามได้ในเพจ DND Studio นะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะสวัสดีทั้ง 815 คนดูด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฟังเพลินมากเสียงใสเลยขอบคุณมากค่ะ ปังๆแน่โอเค ถ้าอย่างนั้นเราขึ้นไปหาเหล่านักแสดงกันเลยไหม ไปหานักแสดงกันเลยดีกว่าไหมโอเคปะ
ไม่เห็นใครนะ
ประมาณนี้ ทักทายหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สด TikTok กับ DND Studio อยู่นะคะ ฝากทักทายแฟนคลับด้วยค่ะ
สวัสดีคนดู10 ล้านคน
<laughs> โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค มีคนบอกว่าคอสโมลูกด้วยทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ
สวัสดีครั บ ตื่นเต้นมากเลยไม่เคยทำอะไรแบบนี้ ก็
ฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ฝากซีรีส์ค่ะ
ฝากเรื่องพี่นักเลงที่รักด้วยนะครับ ก็ ทุกคนก็ dedicate กันมากแล้วก็ตั้งใจกันมากเลยครับ
โอเค
ไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอมินปิงนะคะทุกคน โอเคเนาะ ไปขอบคุณมากค่ะ โอเค อ่ะไปทางนี้ก็ได้ค่ะ
โทษนะคะ
โอเค พาทัวร์ตอนนี้คือเราพาทุกคนทัวร์งานบรรยากาศพิธีบวงสรวงเนาะ เดี๋ยวรอพี่เทียวกับน้องกายนะคะ รอไปสักครู่นะ
อดใจรอสักครู่นะคะ
เดี๋ยวสักตอนที่มีพิธีบวงสรวงอะค่ะทุกคนแอดอาจจะไม่ได้พูดคุยกับทุกคนนะคะ หรือว่าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ต้องเข้าพิธีเนาะอาจจะต้องแบบสงบนิดนึงแล้วก็รับบุญพร้อมกันนะคะ โอเครอแป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะเสียงแอดเราขอบคุณมากค่ะ รอค่ะโอเค
ใช่ทองเหลืองมันร้อนเพราะทองเหลืองมันร้อนแล้วมัน
ต้องถ่ายไปให้พี่ๆดู ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลสุด Exclusive จากมินปิงเนาะก็คือกติกาง่ายๆเลยเนี่ยแค่รีบวก follow ในทวิตหรือ X นะคะ The DND Studio quote ทวิตนี้พร้อมขอหนึ่งเหตุผลว่าทำไมถึงต้องดูพี่นักเลงที่รัก และติดแฮชแท็กบวงสรวงพี่นักเลงที่รัก แล้วก็การประกาศผลเนี่ยจะประกาศในวันที่ 25 นะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้เลย แต่ว่าจะประกาศในช่วงเวลาไหนเนี่ยต้องรอติดตามในเพจ The DND Studio นะคะ สวัสดีทุกตอนนี้กี่คนแล้วอะ1,000 คนแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีทั้ง 1,000 คนด้วยนะคะร้อนไหมคะแอด ก็ตอนนี้บรรยากาศก็ อบอ้าวนิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าดีแล้ว เพราะว่าบรรยากาศแจ่มใสเนาะ โอเคมินจริง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแสงแอนน่ารักมากเลยขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวช่วงพิธีบวงสรวงอะค่ะทุกคนแอดอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกับ ทุกคนนะคะ ก็อาจจะต้องเงียบๆนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะกระซิบบอกด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวย้ำกติกาอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนสำหรับกติกาลุ้นรับของรางวัลสุด exclusive จากมินปิงนะคะ ก็คือ
ด้านนี้เลยครับเชิญด้านนี้เลยครับ
มาแล้วมาแล้ว
หล่อเลย เออ
นักแสดงเริ่มมากันแล้วนะคะ
โอเค ถ้างั้น เรามาอยู่ตรงนี้ที่
โอ้ไม่ตั้งแต่แม็กซิโก
โอเค ตอนนี้ก็ นักแสดงก็เข้าสู่
พอเริ่มบวงสรวงเยอะครับ
เตรียมบวงสรวงแล้วนะครับทุกคน
ลานพิธีแล้วนะคะ
แต่พอตอนนี้
ก็ อย่าไปไหนนะครับห้ามกระพริบตาเลยบวงสรวงอ่ะ
ตามกระแส ใช่ไหม
ฝากด้วยนะครับ
เพราะว่า
หล่อมาก ทุกคนโดนวานตกใช่ไหม <laughs>
ขอบคุณครับ อ้าวไม่ใช่เราอ่ะ นึกว่าชมพี่โถ่เอ้ยเซ็งว่ะ
ใครโดนวานตกกดหัวใจรัวๆเลยค่ะ
วินเนอร์ โอเค อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวแอดจะย้ำกติกากันอีกครั้งนะคะ เพื่อลุ้นรับของรางวัลสุด exclusive จากมินปิงเนาะซึ่งกติกาเนี่ยมี 1. รีบวก follow ทวิตของ The DND Studio 2. quote ทวิตนี้พร้อมขอหนึ่งเหตุผลว่าทำไมถึงต้องดูพี่นักเลงที่รัก และติดแฮชแท็กบวงสรวงพี่นักเลงที่รักค่ะ ซึ่งเราจะประกาศผลผู้โชคดีในวันที่ 25 ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนเนี่ยต้องรอติดตามในเพจ The DND Studio ของเรานะคะ ประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยว
บ้าง
ครับ
ท่านถึง ระหว่างรอ
ดูยัง
อ่ะ
ไม่ trailer
ไม่เห็นคุยเลย ไม่ได้รัก
โอเค โอเคนะ สวัสดีทุกคนค่ะ รอนานมาก รอแป๊บนึงนะ แต่ว่า ทุกคนคะแอดจะบอกว่าช่วงที่มีทำพิธีอยู่เนี่ยแอดอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกับทุกคนนะคะ เพราะว่าเราอาจจะต้องแบบรับบุญแล้วก็สงบนิดนึง แต่ว่าอาจจะอ่านคอมเมนต์ได้เบาๆเนาะ โอเค
ระหว่างรอก็ช่วยกันปั่นทวิตเนาะ
ใช่ก็ปั่นทวิตกันด้วยนะคะ บวงสรวงพี่นักเลงที่รักนะ ย้ำกติกาอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ ถ้างั้นย้ำกติกาอีกรอบนึงนะคะ เพื่อลุ้นรับของรางวัลสุด exclusive จากมินปิงนะ รีบวก for ทวิต The DND Studio โค้ดทวิตนี้พร้อมขอหนึ่งเหตุผลว่าทำไมถึงต้องดูพี่นักเลงที่รัก และติดแฮชแท็กบวงสรวงพี่นักเลงที่รัก ประกาศผลผู้โชคดีในวันที่ 25 ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนเนี่ยต้องรอติดตามได้ในเพจ The DND Studio ของเราด้วยนะคะ ทั้งปั่นทั้งติดเทรนเลยอุ้ยขอบคุณมากค่ะ รอรับบุญด้วยกันค่ะ โอเค ขอให้ซีรีส์ปังๆนะคะลูก สาธุค่ะ
ระหว่างรอน้องมีนน้องปิงอยากแบบพูดคุยกับนักแสดงท่านไหนไหมครับ
อยากพูดคุยไหมคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาเข้าไปหานักแสดงอีกทีนึงเนาะ
มีใครเมนวานไหมเมนน้องวาน
อุ้ยมีคนส่งของขวัญด้วย ขอบคุณมากค่ะ มีคนส่งอันนี้มาให้ด้วยอ่ะ น่ารักจัง ตอนนี้สวัสดีทั้ง 1,500 คนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วินเนอร์วินเนอร์โอเค มือขวาพี่ทิวค่ะอ่ะโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับวินเนอร์อีกทีนึงเนาะ
คุยกับนักแสดงท่านอื่นด้วยเนาะ
อ่ะ ได้ใช่ใช่
จริงๆเรามีแบบ มากกว่าน้องวานน้องทิวน้องกายจริงๆเรามีนักแสดงท่านอื่นๆที่แบบน่า
มีพี่ทอมมี่กับ
พี่ทอมมี
ติดตามด้ว่
น้องคอสโม
ย
ใช
ใช
อะไร
่
่เมื่อกี้
อยากรู้จักทุกคนเลย
ส่งกุหลาบวินเนอร์โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปคุยกันอีกรอบนึงเนาะกับนักแสดงนะคะปะถ้างั้น
ระหว่างรอเนาะ
ระหว่างรอใช่ตอนนี้ก็กำลังรอกัน
อุ้ยเขาบอกขายวินเนอร์หน่อยค่ะ
ขายวินเนอร์หน่อยค่ะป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 ะ
ไปเลยค่ะ
โอเค แนะนำตัวอีก หลัง สวัสดีค่ะ ประมาณนี้นะคะวินเนอร์ทักทายแฟนคลับอีกรอบนึงค่ะ ขอทักทายแฟนคลับอีกนิดนึงนะ
ครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับก็ตอนนี้ใกล้จะถึงพิธีบวงสรวงแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าอย่ากระพริบตานะครับรอดูจนจบเลย <laughs> ห้ามไปไหนนะครับ
ตาแห้ง
ค่ะ
มือขวาครับ
มือขวาพี่ทิวค่ะอันนี้เคนจิ
ดีครับเคนจิ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มือไหน
ค่ะ
มือซ้าย
<laughs> โอเค
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น the gang ของเราพี่ต้อมนะคะ แล้วก็มัฟฟินค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็อันนี้ต้นหลิวนะคะ นามิค่ะ แล้วก็คอสโมค่ะ
บอสครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่พิธีการบวงสรวงบูชาเทวดานะครับ
โอเค
ในวันนี้เนี่ยทุกท่านจะเห็นว่าบนโต๊ะบวงสรวงองค์ประธานที่ได้อัญเชิญมาประดิษฐานในการสักการะวันนี้คือองค์พระพิฆเนศนะครับ เราทั้งหลายก็น่าจะรู้จักคุ้นชินกับพระพิฆเนศอยู่แล้วนะครับเราถือว่าวันนี้เราเอาฤกษ์เป็นมงคลครับเป็นปฐมฤกษ์ในการบูชา
ตอนนี้กำลังเข้าสู่พิธีบวงสรวงแล้วนะคะทุกคน
องค์พระพิฆเนศถือว่าเป็นปฐมบูชาก่อนทำการสิ่งใด ในทางอินเดียศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็จะมีการบูชาองค์พระพิฆเนศก่อน
ขอให้ปังๆน่ารักทุกคนเลยมีแฟนต่างชาติด้วยสวัสดีนะคะ
ถือว่ามีความเชื่อว่าถ้าบูชาพระองค์ก่อนสิ่งใด สิ่งเหล่านั้นก็จะมีความเป็นมงคลแล้วก็จะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าพระองค์เป็นเทพแห่งความสำเร็จและอุปสรรค เพราะฉะนั้นอะไรที่ท่านไม่ให้อุปสรรค ไม่ประทานอุปสรรคมาให้ก็จะพบกับความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับ องค์แรกที่จะมีการอัญเชิญมาในองค์การนี้ก็จะเป็นการบูชาครูและตามด้วยองค์พระพิฆเนศนะครับ พอเสร็จจากองค์พระพิฆเนศแล้วก็จะเป็นการอัญเชิญเทวดา และจะเชิญให้ทุกท่านทีมงานนักแสดงนะครับ ได้มาปักธูปลงสู่เครื่องบวงสรวงด้านหน้านะครับทุกท่านก็จะได้มาร่วมถวายเครื่องบวงสรวงสักการะด้วยกันปักธูปร่วมกันนะครับ
เดี๋ยวเราอยู่ในพิธีบวงสรวงยาวๆด้วยกันเลยนะคะแต่ว่าแอดอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะทุกคน
ต่อด้วยการบูชาฤกษ์เราถือว่าวันนี้เราเอาเป็นวันปฐมฤกษ์เป็นวันฤกษ์ดีทำพิธีบวงสรวงซีรีส์ของพวกเราทุกคนณตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวรอมินปิงนะคะ มั่นใจว่าซีรีส์ดังแน่นอน ขอบคุณมากค่ะ
พอหลังจากนั้นก็จะเป็นการ
ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยปั่นวิวให้กับ trailer ของเราเพราะว่าตอนนี้ 500,000 วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตบมือเร็ว
ขอพร จากเทวดาให้กับทุกท่าน องค์การขอพรนี้สำคัญครับผมจะมีการประกาศชื่อของซีรีส์
เก่งมาก ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
แล้วก็ทางผู้บริหารนะครับ ต่อด้วยคำว่าทีมงานนักแสดงทุกท่านณที่แห่งนี้ เมื่อได้ยินคำนี้ครับ ทุกท่านให้กล่าวในใจนะครับ ตั้งสมาธิดีๆ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วขอพร การขอพรครั้งนี้และขอพรให้ตัวเราประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีคนรู้จัก และขอพรให้กับซีรีส์ที่พวกเราได้เล่นนะครับ ให้มีชื่อเสียง มีคนรู้จัก อยากได้อะไรในงานตรงนี้สามารถขอพรใน